มื้อนี้ว่าสิพาทุกคนมาเปลี่ยนสวนเนาะจ้ะเนาะนี่มันรกๆนี่ล่ะ งบก็สิประมาณ สองพัน บาท
อันไหน
งบหิน หมดแล้วทุกคน สามสิบถุง
มีดมีกะบ่ใส่
ไปเอามาใส่นะแม่ เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองจะใหญ่กว่านี้ เบอร์สามเบอร์สี่ใหญ่ตามลำดับ สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้ว่าสิพาทุกคนมาเปลี่ยนสวนเนาะจ้ะเนาะนี่มันรกๆนี่ล่ะ เราสิมาจัดสวนใหม่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นจั่งซี้ล่ะ ต่อไปก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ตึ้ง เห็นบ่ทุกคนอาจจะต้องต้องเห็นต้องเห็นแบบ before after ก่อนก่อนหลังจากแน่ๆเลยนะคะ อืมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเคลียร์พื้นที่ก่อน ตอนนี้เบื้องต้นก็ตัดหญ้าไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ว่าเก็บนำหมู่นี้แล้วก็ปัดกวาดให้มันแล้วก็ปรับปรับระดับดิน ปรับหน้าดินให้มันส่ำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วเราสิเอาดินมาลงเนาะจ้ะเนาะ ลุยจ้า ซื้อมาเล่นก็สิย้านล้มบัดนี้ พู้นได้เล่นหน้าบ้านพู้นไป ค่ำแล้วมืดจ้ะ ไปหน้าบ้านพู้นเนาะ
อืมอยู่ในบ้าน
โอ้ คือมืดแรงแท้ บ่เห็นหยังเลย เอากวาดกวาดลูกตาล <laughs> นี่ก็เป็นช่วงบ่ายๆแล้วเนาะค่ะ พวกหนูก็มาซื้อเลือกเบิ่งหินขาวเนาะค่ะ อยากได้หินขาวไปจัดสวนเนาะจ้ะ ก็หินพวกนี้จะบ่มีเป็นคิวรถเนาะค่ะเนาะ ก็มีเป็นแค่ถุงแบบนี้เลยนะคะ เขาก็ถ้าซื้อหลายเขาก็สิให้ในราคาถูกอยู่จ้ะ ปกติก็ห้าสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ นะคะ มันไม่ดำ โอ้ มันไม่ขาว
ขาว
บ่ค่ะ
ไหนขาวนี่เหรอ ขาวอยู่
หิน ขาว
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ ถ้าถึกถ้าถึกถ้าถึกน้ำมันจะดำ แต่ถ้ามันแห้งมันจะขาวแบบนี้ หินธรรมชาติถุงละห้าสิบบาท
กลับบ้าน หินขาวเท่าใดวะสั่น
จ้ะ
แต่ว่าที่กองไว้เพิ่นเลือกไว้แล้วเด้อจ้ะ โอ๊ยว่าสั่นเอา
<laughs> เพิ่นสิเอาของหนูที่เลือกไว้บ่
มันจะตั้งหลาย
<laughs> เอา มามาโดนๆเมื่อกี้ว่าได้พอบุกโคนพอทายแหม <laughs> ยังว่า <laughs> เงินไร นี่เป็นวันที่ประมาณวันที่สามสองหรือสามมื้อวะเขาปรับหน้าดินมานี่เขาก็สิมา นี่ สีดสีดสีดน้ำใส่ตรงโอ้บ่เห็นบ่เห็นกล่องบ่เห็นหยังเลยสีดน้ำใส่ตรงนี้ไหมสี่เหลี่ยมปูน ให้มันขาวสะอาดใช่ปะ เรามาตามเอาสายยางก่อนเราจะไปหดน้ำมัน เอาสายยางกัน เอาสายยางไปต่อบุญ <laughs> ยางตำโต๊ะเออเอามาหลากมา มาหลากมา เปิดน้ำก่อนกอกอยู่นี่ล่ะ นี่มาแล้ว ขาดปะวะ เอาเนี่ยมากวาดแม่ มากวาด นี่ดาวก็ต้องมีผู้กวาดก็พวกนั้นถ้าสั่นมันก็ต้อง ติดน้ำเด้ค่ะ เอามากวาดมาเร็วๆ โอ้มันบ่แห้งไปสายยางก็ได้
ติดไหมเนี่ย
มันคือบ่แหลมวะ สีจั่งใดให้มันแหลม <laughs>
มาเรามาเรา
มันบ่แหลม
ใช่ปะ
โอ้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 ซุ่มบ่บัดนี้ ซุ่มบ่เย็น โอ้ เย็นขนาดเลย มื้อนี้คนซอยจัดสวนก็บ่อนมาซอยเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs>
แต่หินที่เข้าไปเบิ่งมันนั่นแหมที่ว่าหินน้อยๆแหมก็งามอยู่เดะ
อ๋อ ทำการแกะถุง
มีดมีก็บ่ใช้
ไปเอามาใส่แล้วแม่ <laughs> อันนี้เราซื้อมาจักถุงวะ สามสิบถุง ถุงละ
โอ้
ถุงละ ที่จริงคือมันถุงละเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาท
เออ
ถุงละห้าสิบบาท แต่ว่า
บ่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ
ก็ส่ำนี้ล่ะแต่
ขาวอยู่นะ
แต่ว่าเราซื้อมาเยอะ มันก็เลยตกถุงละสามสิบห้าบาท ไหนไหนขอดูหน่อย ขาวบ่ ไปเลือกอย่างดีสุด โอ้ย อันนี้เราซื้อมาเบอร์ไหนวะ มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ไอ้เบอร์หนึ่ง
นี่เราซื้อมามันเป็นเบอร์
นึกว่ามันเฮ็ดดินสูงครับ
เบอร์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง
ต่ำ
จะใหญ่กว่านี้ เบอร์สาม เบอร์สี่ ใหญ่ตามลำดับ เอาเทียละบาด เอา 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 คือบ่ท่าวะ เธอคือบ่ท่าเขา อ่ะ เราจะตัดไว้ให้แล้วกัน นี่ไป อืม นี่เม็ดใหญ่นี่ อันนี้จะเม็ดน้อยกว่ากันอืม ขาวจั๊วเลย เราก็สิมีสวนหม้องนั่งแล้ว อะตอมมาอะตอมก็สิมาแล่นเล่นสวนนี้ล่ะ อ่ะ กรรไกรไปตัด <laughs>
ไม่พอพออันนี้เราพูดอันนี้ไว้เดี๋ยวมันจะสวยนี่ไปไงไปนั่งปกครองเวลาไปกินกลาง
สวยอ่ะ
เป็นโมปี
วิทำไมสวยจัง
เอ้ายังคือเปียกฝนตก
ฝนตกจังเลย สาดใจอยากใส่ซะเต็มที่ หินขาวก็จะมีสองเบอร์เนาะจ้ะ มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะเนาะ แต่ว่าพวกเราจะใส่เบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ อยู่บริเวณกลางๆ เพราะมันจะขนาดเล็กนะคะ ถ้าเบอร์สองก็จะขนาดใหญ่จะเอาใส่ตรงขอบๆสวนนะคะ อ่า นะคะ จะใส่บางๆนะคะ พวกหนูจะบ่ใส่หนาเนาะ เพราะว่ามีงบส่ำนี้เนาะจ้ะ <laughs> นี่แหละก็จะใส่บางๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้สามสิบถุงที่เราใส่ไปนะคะ ได้แค่นี้แหละ สามสิบถุงนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็เหลือพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ เอาเก้าอี้ยังมาอยู่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้อีกประมาณสิบห้า เอ้ย สามสิบถุงอีกบ่พอ น่าจะประมาณห้าสิบถุงนะคะ งบก็สิประมาณ สองพัน บาทนะคะ โดยประมาณ มั้ง <laughs> น่าจะได้ใส่อีกเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมดกี่บาทนะคะ ในการทำสวนครั้งนี้ อ่า เนี่ย แบบเป็นสีแบบ ปิดไป <laughs> ต้องซื้อมาอีก หมดแล้วทุกคน สามสิบถุง ต้องไปซื้อมาใหม่เลย ซื้อมาเพิ่มอีกประมาณห้าสิบถุงมั้ง งบหิน โอ้โห ขาวหมดเลยจ้า ขาวหมดเลย สวยมาก มองด้วยตาเปล่าสวยกว่าในกล้องอีก จ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะค่ะ ไปสั่งดินเมื่อวานนี้เพิ่นเพิ่งเอาดินมาลงให้มื้อนี้เนาะค่ะ เมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ ก็ได้โอกาส เราก็สิมาลุยต่อเนาะจ้าเนาะ ดินเราเอามาใหม่นี่ประมาณห้าสิบถุงค่ะ เพิ่นก็มีบริการส่งฟรีนะคะ อ่า จ้า ก็ขออนุญาตไปจัดสวนต่อก่อนเนาะจ้าเนาะ ไว้พ้อกันตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวพาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่า เราก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเห็นมันหมองๆนิดนึง ก็คือว่าถ้าเราฉีดน้ำใส่นะคะ มันจะ จะ จะสีมันจะเป็นแบบหมองๆ แต่ถ้ามันแห้งมันก็จะเป็นสีขาวจั๊วะเลยนะคะ ขออนุญาตเก็บพวกเศษขยะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันได้ที่กว่านี้นะคะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันใหม่จ้า ฟ้ากำลังจะมืดแล้วนะคะ